สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ปองปาย ทางฝั่งไทยและกับฝั่งลาวนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทครัวพาเลาะนะครับ วันนี้ก็ ในบรรยากาศที่ ฝนตกลิ้นเนาะครับเนาะ ไปหาอยู่หากินบ่ได้เขาก็ นี่แหละครับ มาปิ้งขนมปังกัน ปิ้งแซนด์วิชเนาะครับเฮ็ดแซนด์วิชกิน แบบ ฝรั่ง ของเราพร้อมครับ เราก็ไปซื้อ ดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ โอ้ย มันไม่แน่น นะครับ โอ้โห ใหญ่มากเลยครับ เครื่องปิ้งขนมปังครับ รอเราก็รอ มัน นะครับที่เขาปิ้งแล้ว สำหรับที่เราปิ้งแล้ว เอาลอง ดูข้างในดูซิมันเป็นยังไง
อ้าว ตัดบ่ถูกทางอีหลี ตัดไม่ถูกทาง
สำหรับ ใส่เนาะเขาเขาก็ใส่นะครับ แล้วก็ ไส้กรอกฮอทดอกนะครับเนาะฮอทดอกมันเป็นไส้กรอก แล้วก็ใช้ นะครับ เพิ่มความอร่อย นม
ชิมแล้วดิ
แล้วก็มายองเนสบ่
อืม
อาหารเช้าของเราวันนี้ครับ หรือเราจะกินกับกาแฟก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆอุ๊บโอ้ยตกอีกแล้วโอ้ใช่ มันไม่แน่น ชงกาแฟกัน โอ้ยฝนตกมากเลย ได้กาแฟมาร้อนๆ เราก็กินกับกาแฟครับทีนี้
ฟาร์มเฮาแผ่นน้อย
ก็ซอย ซอยออกเป็นชิ้นๆแล้วครับเนาะ พอดีคำพอดีคำ กินกับกาแฟครับ กินแทนข้าว ตอนเช้าๆ อาหารฝรั่งนะครับเนาะอาหารของฝรั่ง
อ่ะ
โอ้คือใหญ่แฮะ โอ้ยร้อนร้อน
มันได้อันเย็น คือกัน
อือหืออร่อยมาก
ขนมปังมันกรอบดี
ดูคนกินก็สมบูรณ์ครับ ดู <laughs> บ่ให้สมบูรณ์จังไดพี่น้องเอ้ย อะไรอร่อยๆก็หามากิน นี่แหละครับ การอยู่การกิน
มันบ่ บ่คือตำบักหุ่งเลย
เอาน้ำ นี่แหละครับสำหรับ อาหารเช้าของเรา โอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ